สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับ คนหลังเขา ผู้เฒ่าพาแซ่บ วันนี้จะพามา กินก้อยนะครับ ก้อยหมู ก้อยดิบครับ ก้อยมะนาว ขอโทษขออภัยทุกท่านที่ไม่กินดิบนะครับ วันนี้นึกอยากกินก้อยหมู ผู้เฒ่าเลยไปตลาดซื้อหมูมาทำก้อย ก้อยมะนาวครับ มาครับกินข้าวกับผู้เฒ่ากัน ซื้อข้าวเหนียวมายี่สิบ มาครับ เรามาลุยกันเลยดีกว่า เพื่อไม่การเสียเวลา คำแรกเลยนะครับ ได้มาครับ สตอของโปรด อร่อยครับ อร่อย นะ ลูกโดดครับ กระเทียม ผักแกล้มก็มีหลายอย่างเลยครับ มีต้นหอม มีแตง มีถั่วฝักยาว ข้าวเหนียวนี่ซื้อเอาครับ ไม่ได้ทำเองวันนี้ เลิกงานมาค่ำ คำใหญ่ๆเลยครับ สุดยอดเลยครับ มาครับมา ของโปรดครับ